บำรุงราษฎร์ผนึกกำลังเครือ Principal Healthcare ชูจุดแข็งศูนย์มะเร็งฮอไรซัน ปักหมุดศูนย์รักษามะเร็งแห่งภาคอีสานและภาคเหนือตอนล่าง ภายใต้ยุทธศาสตร์บำรุงราษฎร์เฮลท์เน็ตเวิร์ก
บำรุงราษฎร์ Health Network นะครับก็เป็นรูปแบบของการให้บริการทางการแพทย์รูปแบบใหม่ของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เป็นการต่อยอดทางธุรกิจ โดยการผ่านทางให้ความรู้ให้ความร่วมมือทางด้านกิจกรรมต่างๆของโรงพยาบาลให้กับโรงพยาบาลพันธมิตรของเรา เรามีกิจกรรมมากมายที่จะให้บริการแล้วก็ให้ความร่วมมือกับโรงพยาบาลในเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดตั้งศูนย์การแพทย์เฉพาะทางการให้บริการทางด้านแลบในเรื่องของการส่งตรวจขั้นสูงรวมถึงการให้คำปรึกษาอื่นๆส่วนเรื่องของการจัดตั้งศูนย์เฉพาะทางนี่ถือว่าเป็นธุรกิจเด่นของทางบำรุงราษฎร์ Health Network เลยที่ผ่านมาเราได้ร่วมจัดตั้งศูนย์แพทย์เฉพาะทางกับโรงพยาบาลที่เป็นพันธมิตรของเราปัจจุบันนี้เรามีโรงพยาบาลที่เป็นพันธมิตรด้วยกัน 59 โรงล่าสุดเราได้เปิดศูนย์กระดูกสันหลังและก็ข้อกับโรงพยาบาลพันธมิตรของเราด้วยกันทั้ง 3 แห่งด้วยกันสำหรับโรงพยาบาลในเครือปรินซ์เราได้พูดคุยแล้วเราได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันและเราเห็นชอบร่วมกันว่าเราจะจัดตั้งศูนย์การแพทย์เฉพาะทางที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนั่นก็คือศูนย์รักษามะเร็งแบบองค์รวมโดยศูนย์รักษามะเร็งแบบองค์รวมนี้นะครับจะจัดตั้งขึ้นในโรงพยาบาลในเครือปรินซ์โดยใช้สิ่งอำนวยความสะดวกและบริการต่างๆตามมาตรฐานของโรงพยาบาลปรินซ์แต่ทางบำรุงราษฎร์ Health Network ของเราจะจัดส่งแพทย์ที่มีความชำนาญการเฉพาะทางบุคลากรที่มีความสามารถเทคโนโลยีต่างๆไปให้บริการดูแลคนไข้อย่างมีคุณภาพตามแนวทางของบำรุงราษฎร์ซึ่งความร่วมมือนี้ก็จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่คนไข้ของในเครือโรงพยาบาลปรินซ์ที่จะสามารถเข้าถึงการรักษาที่ดีอย่างมีคุณภาพตามแนวทางของบำรุงราษฎร์แต่ว่าสามารถที่จะไปใช้ในบริการในโรงพยาบาลปรินซ์ที่อยู่ใกล้บ้านแล้วก็ที่ตัวเองสะดวกได้ประโยชน์อันนี้ก็จะถือว่าทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลปรินซ์เองหรือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เองแล้วก็ทางคนไข้ก็จะได้รับประโยชน์จากโมเดลการทำธุรกิจนี้นะครับ